สวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย มาดูนะคะ พี่พัดกำลังจะกินข้าวนะคะ กำลังจะทานข้าว ผักกาดค่ะ มันจะกรอบแล้วมันจะหวานมาก เสียงมันกรอบมากเลยนะคะทุกคน โอ้ <laughs> หักเลย ว่าจะเอาออกสวยๆ อันนี้ล้างแล้วนะคะ กรอบมาก เอามาผักกาดมากินกับอะไรคะ ไปเอาข้าวเหนียวมาก่อน กินผักให้ดู อันนี้เอาใส่ส้มตำนะคะ ให้ดูส้มตำ ดูถาดส้มตำ ดูถาดส้มตำ มันจะหวานและเย็นมาก หวานกรอบเย็น กินส้มตำเลยจ้า กับหมูย่างนะคะ นึ่งข้าวเหนียวด้วย อร่อยมากค่ะทุกคน เอาข้าวเหนียวให้ดู ขอบคุณค่ะ อย่าลืมทานข้าวนะคะ